อันนี้
ของฝาก
ทางไว้ที่นี่กล้องยังคือใหญ่แท้นี่
จาก
เบิ่ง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 กินเบิ่งก่อน คือสีแบบว่าหอมๆแบบ
โอ้ยเด็กน้อยซุมื้อนี้บ่ย่านเลย แบบว่ากระดังดื้อนะ
ไม่ก็เรียนทำเนาะ
แม่น เด็กน้อยก็ซ้ำลื่น
บ่ อามิดเลย ประตูน่ะแงะอยู่ลงมาหลุดเอ้าประตูคือแงะ
กราบสบายดีสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC คือเก่าคือเดิมเด้อเนาะวันนี้มาพบมาพอกับช่องแม่น้องเปลอีกคือเก่าคือเดิมให้พี่น้องเลย โอ้เพิ่งจะมาแต่หับหลานน้อยสองน้อย <laughs> ลูกสาวสองคนให้พี่น้องเลยเพิ่งจะมาฮอดเนาะ โอ้าอยู่พูดว่าสัก <laughs> เกี่ยวกับพี่เลยนะ โอ้ยเนาะ แวะดิดน้ำนอนอยู่ดีก่อนให้พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจะนอนกับเมื่อ โอ้ทางถามว่อนก็จะกินแข่งกันไหวอยู่
กินหมักละมุด
มาเบิ่งน้ำกันเด้อให้พี่น้องเอ้ย
ครัวยันไม่นอนอ่ะ
ไหน เออบ่มีแต่ว่า
มีบ่
อันนี้นอนเจาะบ่ บ่ช่วงแทะ นี่ขนาดยันนอนได้นี่ ยังบ่เรือ
หัว
มุดใช้มุดผ้าตู้
นี่เห็นบ่
อ๋อ
เห็นบ่นอน
มันซ้ำมาแต่ทางข้าเจ้าเหรอ
เห็นบ่ลูก
เออน่ะนอน แม่นบ่
แม่นี่น่ะเห็นบ่
เออนอนได้สาว
เห็นบ่
มีนอนได้
อืม นี่แล้วกินบ่บ้างก็เลิศบ่อย
อ่ะสบายดีลูก ถอดไว้ให้ยังเดี๋ยวดื่มได้นี่นะว่าถอดจะเพื่อนเป็นยัง อ๋อเนาะ ในกระดิ่งนี่กระม่านนะเด้อยู่
วิ่งไปไหนกูไปก้อยเข่ากูไปกิน
เป็นยังลูก ก็เป็นฝืดเต็มปากอยู่นี่ บ่
เป็น
จะไปแพ้ยัง
คือบ่ได้เห็นตะกี้ขึ้นนี่ได้นะ
เออ หาจะขึ้นกันนี่ได้บ่
มันฮ้อนเลย
บ่ลูก อีดาเป็นลมพิษบ่
ฮ้อนเลยขึ้น
บ่ โอ้ยคนได้ยังมาขึ้นตุ่มแท้
แผ่ตุ่มอยู่ดิสบายดีลูกล่ะสบายดีป้าลูกเนี่ย
บ่ จ้า
จ้า
เออ
จ้า
จ้า ตุจ้า
จ้า
จ้าลูก โอ้ย อุ้ย เป็นตุ่มแท้ๆอันนี้เด้ พอ
เฮาฮ้อนสิ
ปากเป็นตุ่มแท้เด้
เฮาฮ้อนสิลูก โอ้ยน้ำเกาะแล้ว
เฮ้ยเนาะ พี่ดาฮ้อน
ยันนิ่งที่ไหน
โดย
สาลายเฮานะ
สไลด์ให้เบิดได้ได้ลูก
เสียงได้
เสียงแหบ
กินเบิดแล้ว
ซื้อสไลด์สองห่อกับปั่นคนกับเอื้อยคนละห่อ มันก็ย่างเท่านี้นะเบิดเท่านี้แล้วเนาะ
อ่ะกินอันเนี้ย
เอาไปน้ำเอื้อยไปแล้วไป มีแต่เป็นวัดเป็นไหน
เป็นเสียงเปล่า จูด้วยโอ้ยบอกเขาแล้ว
อุ้ยหนาแซ่บก็อีนุ่นได้นะ เอาอยู่นี่ มาดู หนาแซ่บก็เอื้อยแล้ว เนาะ
อยากนอนนะอยากนอน
บ่ได้สร้างหยังสร้างส่งนี่แล้วนี่ใส่ย่ำไรบ่ได้สร้างย่ำนั่น บ่ <laughs> หาซื้ออีกจัก4ตัวเด้อเด้อส่งเลยเด้อ
มีหลายตัวอยู่แต่คนละสีสิลูก
บ่ สร้างสีนี่แน่นี่
เอารถเข็นลงมาไปทั่วเลิน
อื
เชี่ยตาตาเล่นน้ำดัง
ม เนี่ยแต่ล่มเลยเนาะ
ลงมาเอาตากผ้าเลย เชี่ยตาตาลงกกอกว่ะ
มึง โอ้เสียงที่บ่มีนะหากินในน้ำวานนี่กะ
ยังไง
เสียงแคบเมื่อกินยาแล้วเมื่อน่ะ
วันคือชื่อนั่นคือเสียงดีๆ
สบายดีป้าดุ้งเลยเหรอ เฮ้ย ไปเลย ไปบ่อยากเข้ากล้อง
ยังเด็ดยังติดใจร้านหน่อยนะบอก
ตัก
ข้าไปโรงเรียนเนี่ยบ่อยากเข้ากล้องแล้วลูกสาวก็ได้ เอ้ย
นี่นะ
ป้าอันเช้า
ไปเรียกฉัน
สาวจะว่านั่งกินแล้วว่านั่ง
ไปช่างน้ำอย่างนะ
น่าไหม
ปนกันเนี่ย คิดไปที่
เบิ่งเพื่อนเบิ่งพอดี
รู้อะ มันยังลูก เลยบ่
<laughs> เฮ้ย อยากไปไส บ่ มื้อนี้บัดอากาศร้อนมาเลยเนาะ
อากาศร้อนแห้งมาเลย ฝนสิตก
โหแม่จะไปกวาดขี้พุ่นพอ
ได้กัน
แม่จะกวาดใบตอง แม่จะกวาดใบตอง
มันบน
นี่
มีกระติกไปเจ้า ก็เป็นลอย
แยกต้นไม้ลายก็ใบไม้ลาย
โอ้ย ฮ้อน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 
เออเสียงไหนแล้วนะ
เพิ่นอยากลุกแน่นี่นะ
เสียงไหนว่านะ
เฮ้ย เอ้ย ได้เหยืดอยู่
แล้วก็หัวนั่นอยู่แล้ว
มันร้อนเนาะ อึ๊บแม่จะเห็นยังผลเอาไหน มันร้อนนะปะออกนอกปะมันเย็น โอ้ย หายขี้เข็บเป็นงอดอยู่แน่
มันอายุล้นแล้ว
กดได้เดี๋ยวชิไม่หวังอยู่หวังชนเศร้าคนนะ คอยเห็นไอ้ตอนคอยไปรับลูกสาวคอยล่ะคอยเห็น ไอ้หนุ่มน้อยสองคนเนาะกระโดดลงมา
โดดมาใช่น่ะ
ได้หมากม่วงได้หมากม่วงมาลูกนึง
เขามาชวนนี่ เขาเพื่อนนี่
แม่น อ้าวพระเจ้าของคนจะใส่ได้แน่
แม่แล่ต้นน่ะไปแล้ว
แม่น
มาหนึ่งดิ
จากลูกหลานภายในบอกฮู้คือกัน และหมักหนึ่งโดดกรึบลงเอ้าอ่ะเจ้าของเพนนอนอยู่ในเพิ่นแน่ๆเลยว่ะ
คือบ่ขออีกไรคือบ่ขอรักอยู่
โย โยบ่เห็นเจ้าของวะ
ถ้าของเอิ้นเอา
คิดว่าบ่มีคนอยู่ ได้หมัก เพิ่นมาเพิ่นเอาหมัก
ตำรวจมึงก็
ม่วงแต่เพิ่นบ่ได้ขอ จะกินขนมเลยตาเดียวเบิ่งขนมบ่ <laughs> เดี๋ยวเบิ่งน้ำปากกันอยากกิน เห็นไหมเขาได้เบิ่งแล้วก็เบิ
หลักเพื่อนแม่สื่อม่วงกลางใจคนหลังม่วง
่งอยู่เนี่ย ให้กลืนน้ำลาย
สบายดี เฮ้ยกล้องยังอันนี้นะ
อืม
นุ่นกล้องยังอันนี้
ของฝาก
ทางไว้ที่กล้องยังคือใหญ่แท้นี่
ลุงคุณนาง
จาก
กำยะ
ว่ะ
มาแต่ไก่เทได้นี่ได้
กำยะ
อ่านอยู่นู่นอ่านบ่เป็น มาจากข้างในนี่ อ่านเท่านั้นอ่าน
อ่านเบิ่งอ่านเบิ่ง
สาวคัดบะเฮียนตรงชื่อบ่เป็น
คุณเด้อเวลาเพิ่นน่ะเฮียนบ่เฮียน
โย
นั่น
ยามเข่าน้ำปลาขอนก็ไปหาปลาไปแล้วเนาะ
เวลาเพิ่นจมให้เฮียนหนังสือกาให้เพิ่น สิได้เป็นบ่ในอนาคตเฮ็ดบ่บัดนี่
ไม่ใช่นะอ่านเลยนะ
ฮะ
พูดดับบ่นี่นะ ซีโน อ่านทางนี้วะ
เรือก็ยังมีอยู่
ส่งอานุซีดสิดอก มาแต่เวียงจันทน์พู้
บอกเรื่อง
เพราะกันบ่สนใจหรอกว่ามาทางใดก็สนใจข้างในมันมีหยังอะนะ
ข้างในมีหยัง
ยา
ว่าไง
อยากฮู้บ่
เบิ่ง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 กินเบิ่งก่อน คือสีแบบว่าหอมๆแบบนึงนะเป็นหอมๆคือสมุนไพรใช่ไหม
ลงลงขาว
เขียนบอกชัดเจนปานนี้บ่
เรื่องข่าวบ่
โอ้ยเนาะ อะไร
ฮือบ่ได้
เขียนบอกชัดเจนปานนี้สิบ่ฮู้จักสิว่าจังใด
เรื่องข่าวอะ
เอาหน่อย
โอ้ยส่ง
หมดเลย
สมุนไพรพื้นเมือง หันมากินสมุนไพรพื้นเมืองก่อนบาดไหม
มันนี่บ่เคยนะ
มาโอ้เพิ่นฝากมาหลายมื้อแล้วหาจะไปเอามื้อนี้
บ่อันนั้นมืออะไร
เออมื้อนี้ได้นี่น่ะกินนี่ฮ้อนๆได้เลยเนี่ยหมาดๆฮ้อนๆ
โอ้ คือว่ายาวตัวนี้นะ โอ้
ใช่เบิ่งไปเอามีดมาปาดอยู่หั่นเด้อ มันมีจักชุดนี่
เอากันมีดไปลูกไป เบิ่งฉาสิเบิ่งนี่เบิ่งเบิ่ง
หลัง ดังไปฮอดเมืองนอกพุ่นเด้นี่
ลึกแท้
ต่างประเทศพุ่นเด้
มันดียังไงน่ะ
ต่างประเทศมู่
จักมันมีหลายอย่างเนาะ
อยากฮู้อ่ะ
คันนี้เฮาก็เอาแต่ตัวที่เฮาเป็นหั่น
ยังขี่อีอยู่รถเด้อบ่คือบ่ได้ยินเสียงหยังวะ
จัก ใช้พี่เปไปเปิดน้ำให้น้องในอยก็ดุหลานนะ
เอาเห็นว่าจะเปิดใช่ไหม เอาไว้
บ่ยางมาหาแม่เนาะยางมาพี่ดุ
ได้ข่าวเฮียนตั้ง ข่าวเดือนในการยังแอบแม่อยู่
ไว้ไว้
ดี
<laughs> ไป คำมีอันนี้เบอร์โทรแอดมิดเนาะเบอร์โทรเพิ่นน่ะ
ถ้าได้ก็ให้เพิ่นชงเพิ่นบอกนี่แหละ
ยังไม่ได้ส่งเลยนี่นะเบิ่งเด้อถ่ายรูปกันซะ
แม่นเรียบร้อยผู้ชาย
เออ <laughs> บ่ทันฮอดใส่กันติ
ผู้ชายกำลังคอยแก้เพิ่นกล้าโดด
เออ
โว้
ทันใจวะ
นั่นน่ะบอกอยู่นะ
ป้าเถอะ
มันยังนี่นะ
อย่า
สมุนไพร
มันคือบ่คือกันน่ะ
ของดี
ตัวนี้น่ะนั่นน่ะ
เอามันมีเพิ่นมีเขียนบอกอยู่เด้ว่าใส่แบบใดแบบใด
อืม
นี่เพิ่นมีเจียบอกอยู่
เอาคือมีเม็ดยาไหม
คือบ่คือกัน
หึ
อยากเบิ่งว่าลูกจักอะ
ยาดีดิ
อืม
โอ้ยด่านน้อยเคยก็
หม้อหนึงแน่เนาะ3 ลิตรแน่เนาะ
ด่านน้อยเคยก็อยากเบิ่ง
แม่น
โอ้เธอ
อ๋ออันนี้น่ะเพิ่นสิบอกว่าให้แช่
เซ
ต้มแช่ พวกนี้น่าจะต้มกินมั่งตัวเทิงนี่
อ
แม่นื
ม
ลองเบิ่ง
มานึกว่า
อยู่บ้านเฮาก็มีเด้อ
มันยังคือยังนะ
มันบ่ฮู้ต้นมันใช่
ใช่แล้ว
โอ้เพิ่นเข้ามาเป็นหมอเนาะ
อยู่บ้านเฮาก็มี
มีจักสุดสามบ่
อันนี้
สองสุดบ่
สามชุด
สามชุดเนาะ
อย่างละสาม
อย่างละสาม
นี่บ่แม่น อันนี้น่ะสี่
สายห้า โอ้
อ้าวยังไม่ได้ปิดไฟติดหรอก
ห้างหยายุก็มาแตะดึกแต่ไกลบ้านอีพ่ออีแม่เอ้ย
ใช้ห่างอย่าโยมล่ะ
ดิ
เอาเด้น่ะ
เอ้าเพิ่นผสมยาเด้
กลาง
แล้วว่ะ หยายุก็มาแตะดึกแต่ไกล
No. ของดี อันนี้น่ะมีสาม
แม่น
บ้านของ
อันนี้น่ะมีสี่ชุด
บ้านของเพิ่นเป็นของ
สี่บ่จ้ะ
แม่นนี่น่ะ
ค้ำของคูณว่าเพิ่น
อ๋อสี่
บ้านของเฮาน่ะเป็นขี้กระดา
อยู่แต่บ่จักหยังวะ
เวียนอยู่เฮาก็หามันบ่มีผสมซื่อๆ แต่ว่าหากอย่างแน่
อืม
หล่นหล่นหล่น หอมเนาะ
มีน้ำบ้านเฮาแต่เฮาบ่จักคือ กก
หากเคยกินเทื่อหนึ่งขมขมเลย
เป็นกกบีคน
อันนี้ที่ได้พี่ ไม่มีแล้วมาอยู่พี่แล้วบ่
ผมว่าคล้ายๆห้างไม้บีคนได้นี่นะ
มาไว้แล้ว คนหนักหมากม่วงเด้อคนหนักหมากม่วง
นี่ต้นนี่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 นะเป็นโบกนี่นะ
พวกนี้คนหนักม่วงบ่
ห้างไม้บีคนได้นะ
เอาไม่มีคน
พวกห้างไม้บีคนนะ พกใหญ่ก็ใหญ่ได้
อืม
กาบมันคล้ายได้กาบมัน
นึกกองอย่างโดบักใหญ่นึงบักตีนึง
อันนี้ค่ะ เพื่อ พอหูอยู่ว่าใส่ยังใช่
มันตักมันตึก
อ่ะลองไปต้มกินสมุนไพร
เอาลูกเอาไว้ลูกของปั้น
สมุนไพรพื้นบ้าน แต่ดั้งเดิม
นั่งเดิม
<laughs> แม่น
กำลังเริ่มกำลังเลยเด้งดึง
ตั้งแต่ใดมา มายางมาหาแม่ไม่เถอะ
ยังบ่อยู่
<laughs> แม่ดูดิเพิ่นคิดว่าของฝากเพิ่นได้เดี๋ยวเนาะ กำลังดีใจเด้
กำลังดีใจว่า
เอ้ยเนาะ
ของฝากมาให้น้อง
<laughs> กำลังดีใจหุ่มๆแล้วกะ ผิดหวังว่าไง
หน้าบันเหีย
จะคือประจุด จะคือประจุด กวดๆมันจุดเอาไปนะ ผมหักนี่เดี๋ยวก็สะอีกคือเก่าแล้ว
แล้ว ได้เลย
ขนาดเฮ็ดเวียกน้ำแอลก็ยังไม่ได้ปลดให้พี่น้อง <laughs> พอยังพร้อม24 ชั่วโมง
ขานิ่งน้ำลูกหรือวะ
โอ้ พร้อม24 ชั่วโมงมาหรือว่า เอ๊ะ
ขนาด
แซ่บอร่อยใช่ลูก
แอวแท้ก็ยังเฮ็ดเนาะ
เฮ้ย
แซ่บอร่อย
เฮ้ย เฮ้ย นี่
แซ่บอร่อยใช่
เอ้ยคือเสืองามแท้นี่วะ
อยู่ดิ
เสืองามแท
อยู่ดิมัน้ใส่ไปซี่มันนุ่งซี่เนี่ยคืออยู่ดีนะ
นี่ ว่า มาดูว่า
แต่นี่เนี่ยใส่ไปซี่บ่อยากคือได้เพิ่นนี่
ก็เลยเสืองามแท้นี่ ว่า
นั่นแบบกลัวอยู่นะ
บอกเสือก็งามแท้นี่พอจะจองโทรศัพท์ดึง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  มันคือมือแจ๊ยืนแบบนี้ มันทำหมดสว่างเลย
นี่บ่เอามานี่บ่
อ่ะพอเดี๋ยว
ตึงตึงตะตึงตึง
ตึงตึง ตึงตึง
ตะตึงตึงตึงตะตึงตึงตะตึงตึงตึงตะตึงตึง
ผลกระมักพอดเลยจากพอดเสียงตึงตึง
อ่ะตะตึงตึงต่อ
เป็นอย่างเนาะเวลาเขาบอกตึงตึงเด็กหน่อยคือสิหูจักแล้วเนาะ
ตะตึงตึง ตะตึงตึง ตะตึงตึงตึงตะตึงตึง
ครูพ่นอ่านซื่อๆเลย
ไป
จักแล้วเมเฮ็ดทุกมื้อ
ตะตึงหน่อยตะตึงหน่อยได้ใช่ลูกจากบ่ลูก
โอ้ยสัตว์เลย
เฮ็ดได้ใช่ไหม โอ้สวยสวย
เอ้
สวย
ย
สู้สู้
โน่ ไปจะเบิ่งตัวเอง
สู้สู้สู้
แต่จะเบิ่งเจ้าเองบ่
เดี๋ยวเบิ่งตัวเองบ่ลูกดะ
ฮะจะเบิ่งเองบ่ลูกบ่ นี่เด
นี่เด้้
ไปนี่
ไผพุ่นไผผู้กล้องผู้ลูกผู้กล้องผู้ไผให้นะ
ไปนี่
ไผยำกล้องผู้ลูกไผนะ
ไปนี่
อ่ะบ๊ายบายชูจ้าชูจ้าชูจ้า
คือจ้า
ชูจ้า ไปลูกไป
สวัสดีค่ะ
ชูจ้าลูก
สวัสดีค่ะ
ชูจ้าไหมนะ
สวัสดีค่ะ อย่าเบิ่งเจ้าของ
เออ ไปลูกไป ชูจ้าไป
เออ
ตึงตึง เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยลมเลยเนาะโอ้โห
โอ้ยน้องมาน้องลูกไหมเนาะโอ้ยโอ้ย
บ่ได้ไว้ใจบ่ได้ได้เปลว ขนาดย่างซึกยังลม อยู่เอ้ยกันเด้อ
มาคักแน่ไปนะอยู่ดีนะอยู่ด้วยเยอะ
อย่าเฮ็ดจัดเด้อ เดี๋ยวล่ม <laughs> อ่ะพอได้หายตามว่อนจ้ะลูก
มาลงมา
เดี๋ยวพาน้องล่ม
เป็นอย่างดี
เป็นอย่างดีใส่หมูมัดใส่ลูกดะหมูมัดใส่นะ
ยันจะล่มบางในแข้งนะ ให้มันตะเกียบนี่
หมูมัดบ่ลูกบ่เจ้าหมูมัดบ่นางบ่
<laughs>
หมูมัดหัวใจใส่ลูก
ตึงตึง ตึงตึง
ตะตึงตึงตะตึงตึงตะตึงตึงก็ตึงตะตึงตึงตะตึงตึงก็ตึงตะตึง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 
ตึงตึง เฮ้
มันบ่ได้ตึงน้ำเผาจักดีเลย
ย
มันสิตึงสิตั้งก็ตายไปชังอัน มานะ เฮ้ยลูกละ
อยากไปหาอยากหาแม่แล้ววันนี้นะ
สวัสดีฮะแม่ป่ะจ๊ะ หาแม่จ้ะ แม่เอ้ยอีแม่เอ้ย อีแม่เอ้ยเจ้า
จะเป็นแม่
ห้องภาษาบ้านเฮาได้เนาะนะ อีแม่เอ้ยเจ้า
บ่ได้ไอ้รุ่นก็นอนน้ำม่อมบ่ได้ ไอ้รุ่นได้ไหมเนาะบ่เป็นแม่ได้เนาะ
นอนก็นอนผัวบ่ได้
เอ้ยเนาะ เล่นน้องเปลวเลยลูกน้องเบลอยู่ไสลูก น้องไปทางไหนล่ะ โอ้เนาะพ่อปะแม่น้องเป็นสิพาไปเบิ่งหมกม่วงเพิ่นว่าพี่น้อง เบิ่งได้ไหมพี่น้องม่วงเพิ่นน่ะ หน่วยใหญ่ใหญ่
แม่มากนี่
ตะกี้เป็นโรคโรคนะพี่น้องแล้ววันนี้มันหล่นได้ไหมพี่น้องกันน่ะ
นี่
หล่นกองแข้งอยู่
มือโตนี่
จักมันเป็นที่ใดเนาะมันคือบ่ค่อยจับนะพี่น้องเอ้ย ถ้าบ่โดนนี่ยันงาหักแล้วพี่น้องเอ้ย
นี่แม่
แบบมันลกแห้งอยู่ดอกเด้
ตอนนี้ ลูกตำ
หล่นถิ่มกองแข้งอยู่
แม่นี่ลูกตำจริง
เออย่างอยู่ มะม่วงเขียว บนห้องม่วงเขียวเนาะ ฮะ ม่วงโล
นี่แม่มากไงซึ
อ่ะคือว่าห้องม่วงโล
นี่ได้ไหม
เอาแล้วเนาะ
แม่มากไงล่ะแม่
เลยเด้อ
มากไง
หมากม่วงเขียวระเบยบ่เขียวเขียว
สเบยบ่
ม่วงดู
มีพันธุ์หยังก็มีว่าแต่ไหนเนาะ
น่ะม่วงมันชื่อมาอยู่บ้านน้ำตู้เย็นน่ะตามอ่ะ
ที่
ม่วงมันเลย
อืม
เอาไหมคนละหมาก มันนี่บ่ได้ขายประตูมันนี่นั่นจริงก็นอนอยู่ได้บนมืออยู่ในเฮือน
บ่ คนหนักม่วงกับหัวเมื่อดิ
<laughs> ลังง่วงหูเมื่อ
ขนาดนอนอยู่ได้นี่ นอนรับแล้วบ่ โอ้ย ว่าได้มาลักเอาไปขายก่อนซะ
มา
เนาะ คนนอนอยู่เฮือนอยู่ห่างบ่จักคนมาลักมะม่วงให้พี่น้องไง
เอ๊ะนอนอยู่กับลูกอยู่นี่มือได้
อืม
สงชัยเขาปุปะแล้วหรือบ่มา เลย
โอ้อยู่ดีดีเนาะนอนเผาต้นมะม่วงชื่อคนรักม่วง ไว้ไว้ไว้
จักที่จะหูดิ
ได้เห็นเพิ่นเอาไปหมากเดียว จักเพิ่นบ่ย่านมันแทงตูดบ่เนาะ เห็น
ปีนนี่ได้เหรอ
เห็นเพิ่นปีนนี่ได้ สงสัยปีนกำแพงตั้งแต่ออกพุ่นบ่
เอา
หาออกจากนี้ได้
เอาเคยว่าแท้
แล้วจังหวะน่ะเพราะว่าย่านมันเสียบตูดบ่อะ
เขาต้องมีเป็นโทษแล้วหน่อย
หนักสิเหยียบอันนั้นจ้ะ
ทางเฮ็ดแท้ แล้วยันโต๊ะถึงไม่เสียงทำเนาะ
โอ้ยเด็กน้อยซุมื้อนี้บ่ย่านเลย แบบว่ากระดังดื้อนะ
ไม่ก็เรียนทำเนาะช่างเฮ็ดแท้
แม่น เด็กน้อยก็ซ้ำลื่น
บ่ ทำเฮ็ดใน
ฮะ
ประตูน่ะแงะอยู่ลงมาหลุดเอ้าประตูคือแงะดูว่ะ
เฮ้ยมันฝืดเลย
แทงออกแล้วประตู
โอ้ประตูจะไม่ได้ปิดเป็นบ่
ปิดแบบว่าพอดีลมนิดหน่อยคือเที่ยง
อืม
เที่ยง
โอ้ยฝืดแต่แม่น
เออ
โอ้ยแล้ว
แน่ลงมาลงมาเอ้าประตูแท้จริงก็เที่ยวไปเที่ยวมาอยู่เลย
เอ้ยเนาะ คำว่าขโมยเขาขโมยแบบโจรเขาดีกา บ่ได้เนาะเสเนาะ นี่น่ะห้อยนาทีเพิ่นนี่แหละ
เอ
เออ
อ
โอ้ยเนาะ
เนาะ พอกว่ามันอยากค่ะ
อันเราบ่มีคน
วันนี้หายประตูอยู่บนมือ
เรามีคนอยู่ กระดืนนื่นๆน้องเบน้องเปลวหน่อยนึงไงแหละ
แถวนี้นะ
แม่นสองคน
แถวนี้นะผู้ชาย
พอดีไปรับน้องเบลก็น้องเปลวพอดีมาพ่อเพิ่นน่ะเอ้าว่ะ เจ้าของเพิ่นบ่อยู่เฮือนบ่
ขายประตูนะ ตายเถื่อมือที่บ่เห็นคน
ว่าก็ถามว่าเอาไปได้เฮ้ยเอาไปได้เฮ้ยหน่วยใหญ่หนึ่งเอาไปแล้วเดี๋ยว <laughs> บ่จ้างมันอยู่ไสได้เนาะ
บ่กิ๊กรถเทล่าไหม
เออบ่ได้กิ๊กแล้ว เอาอะไรก็แล้วอะ
ไอ้นั่นจุดนี้นะ
โอ
ได้แล้วบ่
้ โอ้
ได้
ห้างมดแดงก็มีเนาะ ใช่ต่อยมายืนอยู่นี่อยู่หัน มายืนอยู่นี่ด้วย
ว้าว
<laughs> ออกแล้วเนี่ย มืดออกบ่
โอ้ไปเฮ็ดหยังเนาะ
อ้า ว่าธรรมดาให้พี่น้องเอ้ยเพื่อนบ่ดี
ลอยแล้วน่ะไข่น้ำหังน้ำตู้เย็นน่ะ
เลี้ยงฮอนหมด หมดแดงดินหมดแรงก็ได้เราเห็น โหเจ้าจิต้นแท้หังน่ะ
ต้นอยู่
เนาะใครทั้งจิตึงแท้
ลงต้อยมีอยู่น้ำตู้หันื
อ ม
ชื่อมาแต่ว่ามาจากตลาด3,000
เออตอนตลาดพวก
ตอนตลาด3,000
อยู่นี่นี่มีกับบ่ตอยแล้ว
บ่ บ้านมันไข่บ้านมันแตนเลย
สวยอย่างนั้นนี่
ได้เลยเนาะตึงได้มันสิเป็นแม่เป้งได้เด้ โอเคสำหรับให้พี่น้องเลยสำหรับคลิปนี้แม่น้องเปลกับสิขอลาไปภาพบรรยากาศด้วยห้างหมุดแดงเด้อมานี่ <laughs> สำหรับวันนี้กล่าวคำว่าสบายดี
สวัสดี
<laughs>